โอเค record เรียบร้อยนะครับ โจทย์ข้อที่ 51 นะครับ บทที่ 9 นะครับ อนุภาคมวล m1 นะครับนะ2กิโลกรัมนะครับ มีความเร็วนะครับ 2i ลบ 3j ครับ ก็ให้ ตรงนี้เป็นความเร็วของอนุภาคตัวที่ 1 นะครับ ในแนวแกน x แล้วก็ตรงนี้เป็นความเร็วของอนุภาคตัวที่ 1 ในแนวแกน y นะครับโอเคมี 2 แกนนะครับ และอนุภาคอีกตัวหนึ่งนะครับ m2 ครับมวล 3 กิโลกรัมนะครับ มีความเร็วนะครับ 1i บวก 6j ก็ให้ตรงนี้เป็นความเร็วของอนุภาคตัวที่ 2 นะครับ ในแนวแกน x และอันนี้ก็เป็นความเร็วของอนุภาคตัวที่ 2 ในแนวแกน y นะครับ ให้หานะครับความเร็วของจุดศูนย์กลางมวล แล้วก็โมเมนตัมทั้งหมดของระบบนะครับโอเคนี้ความเร็วของจุดศูนย์กลางมวลนะครับ VCM นะครับ ก็จะเป็นความเร็วของจุดศูนย์กลางมวลในแนวแกน x ครับ บวกกับความเร็วของจุดศูนย์กลางมวลในแนวแกน y ครับโอเคอ่ะแล้วก็หาทีละเทอมนะครับ ทีละเทอมโดยใช้สูตรนะความเร็วนะครับของจุดศูนย์กลางมวลนะครับ ก็คือ VCM นะครับ เท่ากับเศษ1ส่วน m ซิกมา i ครับ mi แล้วก็ vi โอเคเสร็จแล้วเราก็จะหาในแนวแกน x นะครับในแนวแกน x แนวแกน x เดี๋ยวก็เราก็ copy ตรงนี้มาก่อนนะครับ แล้วเราใส่ subscript เข้าไป มันจะได้ง่ายๆนะครับแนวแกน x copy คัดลอกก็วางโอเคเราต้องการหาแกน x นะครับ แกน x ตรงนี้ก็จะเป็น VCM ในแนวแกน x นะครับ MI VI ในแนวแกน x นะครับโอเคมีกี่อนุภาคมีกี่ตัวก็ 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็น m1 นะครับ v1x ครับ ใส่เวกเตอร์ไปด้วยนะแล้วก็บวกนะครับ m2 v 2 x นะครับใส่เวกเตอร์ไปด้วยนะครับ แล้วก็หารด้วยนะครับ มวลรวมที่เป็น m1 บวกด้วย m2 โอเคเสร็จแล้วเราแทนค่าลงไปนะครับ m1 ตรงนี้ก็คืออะไร2กิโลกรัม2กิโลกรัมครับ v1 นะครับเราเขียนไปแล้วตรงนี้ v1x ก็คือ 2i นะครับนี่ก็คือ 2i 2i นะครับ แล้วก็เมตรใช่ไหมต่อวินาทีนะครับ แล้วก็บวกนะครับ m2 ก็คือ3กิโลกรัม v2 ในแนวแกน x ก็คือตัวนี้นะครับ 1i นะครับ 1i ก็เป็น i อย่างเดียวก็แล้วกันเนาะ i นะครับ ก็หน่วยตรงนี้ก็คือเมตรต่อวินาทีนะครับ แล้วก็หารด้วยนะครับ มวลรวม 2 กิโลกรัมนะครับ บวก 3 กิโลกรัม นี้ก็หน่วยกิโลกรัมโอเคก็จะเห็นว่าหน่วยมันตัดกันได้นะครับ กิโลกรัมตัดกิโลกรัมนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นหน่วยของเมตรต่อวินาทีนะครับ ตรงนี้ก็เท่ากับ 2i คูณกับ 2 ก็เป็น 2 2 เป็น 4 ใช่ไหมครับ i แล้วก็บวกกับ 3i นะครับ3คูณ1เป็น3แล้ว 3i นะครับ ส่วนด้วยอะไรส่วนด้วย5นะครับอย่าเพิ่งใส่หน่วยเสร็จให้มันเสร็จแล้วก่อนก็เป็น4บวก3เป็น7นะครับ 7i ส่วนด้วย5นะครับ หน่วยคืออะไร เมตรต่อวินาทีโอเคนี้ก็เป็นในแนวแกน x นะครับ เป็นความเร็วนะครับของจุดศูนย์กลางมวลในแนวแกน x เดี๋ยวย่อนิดนึงจะได้มีที่เขียนนะครับนี่ก็จะเป็น V C M ในแนวแกน x มีเวกเตอร์ด้วยนะครับโอเคถัดไปก็จะเป็นในแกน y นะครับทำคล้ายๆแบบเดิมแต่เป็นเปลี่ยนเป็นแกน y แกน y แล้วก็ก๊อปตรงนี้มานะครับ แล้วก็ใส่ subscript y เข้าไป โอเคอันนี้ก็เป็น ในแนวแกน y VCM ในแนวแกน y นะครับ1ส่วน m นะครับ mi yi ในแนวแกน y เสร็จแล้วก็ แทนค่าลงไปในสูตรนะครับ ก็จะเป็น m1 ครับ m1 v1 y นะครับนี่เป็นเวกเตอร์ด้วย บวกนะครับ m2 v2 y นะครับ เป็นเวกเตอร์ด้วย แล้วก็หารด้วยนะครับ มวลรวมนะครับ เป็น m1 บวกด้วย m2 ทีนี้ก็แทนค่านะครับ m1 ก็คือ 2 กิโลกรัม คราวนี้ดู v1y นะครับ v1y ตัวนี้เอาลบมาด้วยนะครับ v1y ลบ 3j นะครับ เป็นลบ 3j นะครับ หน่วยก็เมตรต่อวินาที บวก m2 นะครับ 3 กิโลกรัม แล้วก็ v2y นะครับ ก็คือบวก 6 เมตร 6j นะครับ 6j นะครับ เมตรต่อวินาที เสร็จแล้วก็หาร ด้วย m1 นะครับ 2 กิโลกรัม บวก 3 กิโลกรัม โอเคกิโลกรัมก็จะตัดกันไปนะครับ นี้ก็จะเหลือ 3 2 เป็น 6 นะครับ เป็นลบ 6 j นะครับ แล้วก็บวก 3 6 เป็น 18 นะครับ 18 j แล้วก็หารด้วยนะครับ2บวก3ก็เป็น 5 นะครับ โอเค ทำหน่วยให้เรียบร้อยก็เหลือเท่าไหร่ครับ 12 ใช่ไหม12 ส่วน 5 นะครับ ก็ j หน่วยก็เป็นเมตรต่อวินาที นี้ อันนี้ก็คือ V CM ในแนวแกน y นะครับ ย่อให้มันขนาดเท่ากัน คราวนี้ก็หา VCM ได้แล้วนะครับ VCM ตรงนี้ก็จะเป็น ในแนวแกน x นะครับ บวกกับแกน y นะครับ VCM ในแนวแกน x บวก VCM ในแนวแกน y เราก็จะได้ V นะครับ CM เท่ากับ 7 ส่วน 5 นะครับ I บวกกับ 12 ส่วน 5 นะครับ J โอเค หน่วยก็เป็นหน่วยเมตรต่อวินาทีนะครับ หน่วยเมตรต่อวินาที เป็นหน่วยวงเล็บ แล้วก็หน่วยเมตรต่อวินาทีแบบนี้ ย่อให้มันขนาดเหมือนกันนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปหาข้อ B นะครับโมเมนตัมทั้งหมดของระบบนะครับ โมเมนตัมทั้งหมดของระบบ โอเค ไปหน้าถัดไปนะครับ ก็จะได้โมเมนตัม P นะครับ ก็เป็นเวกเตอร์ด้วยนะครับ เท่ากับ M นะทั้งหมดของระบบนะ M แล้วก็ VCM นะครับ P เท่ากับ MV นั่นแหละนะครับแต่เป็น VCM ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะได้เป็น M ก็คือมวลทั้งหมดนะครับ2กิโลกรัมนะครับ บวกกับ3กิโลกรัม ตัว VCM นะครับ VCM ก็หามาจากเดิมเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือ7ส่วน5ใช่ไหมครับ ส่วน5 I นะครับ แล้วก็บวกด้วยนะครับ12ส่วน5 J โอเคหน่วยเป็นอะไรครับ เมตรต่อวินาที อันนี้ก็ตัดกันได้นะครับ2บวก3ก็เป็น5เนี่ยตัดกันไป สุดท้ายก็จะได้ตัว P ของเรามาเป็น7 7i นะครับ บวกกับ12 12j หน่วยคืออะไร กิโลกรัมนะครับ เมตรต่อวินาที ตัวนี้ก็เป็นตัวโมเมนตัม P ครับของระบบ โอเค